สวัสดีค่ะ ร้าน intertec วิทยุสื่อสารนะคะ วันนี้จะมาสาธิตนะคะ การเมมช่องใช้งาน YaeSu FT 24 RS นะคะ อันดับแรกนะคะ ลูกค้าต้องเลือกช่องที่ลูกค้าจะเมมนะคะ เสร็จแล้วกด MR ค่ะ เลือกช่องหลักและช่องที่ลูกค้าเมมให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วกด MR ค้างไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นช่องที่ 25 ช่องหลัก 25 ช่องที่เราจะเมมก็ต้องเป็นช่อง 25 เหมือนกันนะคะ ต้องให้ช่องหลักกับช่องย่อยตรงกัน เสร็จแล้วกด MR ค้างไว้ค่ะ หน้าจอจะขึ้น Mem In นะคะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบช่องใช้งานนะคะ ที่ลูกค้าจะเมม วันนี้ intertec จะเมม7ช่องใช้งานให้ลูกค้าดูนะคะ สาธิตให้ลูกค้าดู 7 ช่องใช้งานทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ เลือกช่องหลักนะคะ แล้วก็มาเลือกช่องย่อยให้ตรงกัน กด MR ค้างไว้ค่ะ ถ้าหน้าจอขึ้น Mem In นะคะ แสดงว่าเราเมมช่องใช้งานลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นช่อง 59 นะคะ กด MR 1 ครั้งค่ะ เลื่อนลูกศรหรือเลื่อนตัวเลขนะคะ ให้มันเป็น 59 ตรงกัน เสร็จแล้วกด MR ค้างไว้ค่ะ ช่องต่อไปนะคะ เป็นช่องที่ 61 กด MR 1 ครั้งค่ะ ตรงกันแล้วกด MR ค้างไว้นะคะ หน้าจอขึ้น Mem In นะคะ ก็คือเราเมมช่องใช้งานไปแล้วนะคะ สามารถเมมช่องใช้งานลงไปในเครื่องนะคะ ได้ 199 ช่องค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนไม่เมมช่องใช้งานก่อน ไปใช้โทนดิจิตอลหรือโทนอนาล็อกนะคะ จะไม่สามารถรับส่งกันได้นะคะ วันนี้ intertec ก็จะมาสาธิตวิธีการเมมช่องแบบง่ายๆนะคะ ในรูปแบบ intertec นะคะ แบบฉบับง่ายและได้ใจความนะคะ ว่าต้องเลือกช่องหลักก่อนนะคะ แล้วก็มากด MR 1 ครั้ง เลือกลูกศรหรือเลือกช่องที่ตรงกันกับช่องหลักนะคะ เสร็จแล้วกด MR ค้างไว้หน้าจอขึ้น Mem In นะคะ ก็คือเราเมมช่องลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ intertec วิทยุสื่อสารวันนี้ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ